เห็นไหมครับนี่ก็คือเรื่องหนึ่งครับของสำเนียงครับคุณผู้ชมครับเราผมไปต่างประเทศเนี่ยนะครับผมจะสังเกตครับว่าเขาพูดสำเนียงกันอะไรแปลกๆกันเยอะอย่างเช่นนะครับผมเนี่ยนะครับไปนี่เลยฮะไปที่สิงคโปร์ก่อนอ่ะประเทศแรกผมไปสิงคโปร์ครับไปกับเพื่อนๆชาวไทยครับเราจะขึ้นเขาที่สิงคโปร์ชาวสิงคโปร์ถามผมนะครับว่า where do you want to go ล่ะขอเขาจะ I want to go to the mountains ผมก็เลยถาม how we going into the mountains จะขึ้นเขายังไง ชาวสิงคโปร์ตอบมาเลยครับ We're gonna take a จ i p ล่ะ <laughs> sorry what We're gonna take a t k a c h i p ล่ะกัตจ i p ล่ะ <laughs> ขึ้นเขาชิปคือเรือชิปอะไรของมึง <Okay. S 1> <laughs> ผมก็เลยถามเออ excuse me เอ่อ what do you say สิงคโปร์ด่าผมครับ do you talk English อาวะด่ะฮะ I talk to you ฮะ talk to you ต a กัตจิปล่ะต y งจู n d งดัส a ต d ผมก็เลยเสียบกลับครับ I don't know what you're talking ฮ uh. ะ Can you talk to me properly uh? ่ะ Talk to me properly I don't understand what you say ฮ uh. ะ What do you mean ฮะแต่กั uh? บจิ p ล่ะ Spell the word Spell the word J E E P จีบอ๋อมึงจะพากูขึ้นเขานั่งจีบแต่ทำไมยานพาหนะของมึง คือจิบละขามันเสือกใส่ลาแต่จิบละบ้านกูเรียกจีไปผมบอกเลยเอ้ยนักตายมาอยู่เตออยู่กระถูใส่เจก้จิบเจก้จิบผม่ยนะครับอยู่ร้านอาหารเที่ยงกฤษครับอยู่ร้านอาหารเที่ยงกฤษครับชาวสิงคโปร์มาทานอาหารผมเป็นพนักงานเสิร์ฟชาวสิงคโปร์บอกเวเตอร์เวเตอร์เวเตอร์เวเตอร Yes, sir. Two cola. It's two cola. i two colas. Yes, sir. I'm going to the bar. I'm two glasses. I'm putting down. He at me. Do you speak English? Huh? Uh, what? Why you bring me two cola? I said it's two cola. i <laughs> this is two colas. No, I mean it's too cold la too cold la. the air conditioner la oh, it's too cold la <laughs> excuse me huh next time when you talk english huh don't put any more la okay please huh no more la because this is too cold la if it's too cold it's too cold no la No more ะแ d ะดื่มยอร์ทูโคล่าสิงคโปร์ล่ะชาวสิงคโปร์คงจะเป็นคนที่เขียนเพลง My Heart Goes oh Shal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 a la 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 <laughs> เราเจอคนเขียนเพลงนี้แล้ว